ผมพ่ายแพ้ให้กับซุปเปอร์เล็ก ดังนั้นมันไม่ใช่การแก้แค้น สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life Skill อีกแล้วครับ ก็ถือว่าสำหรับวันนี้ครับก็มีประเด็นมาพูดคุยเล็กๆน้อยๆครับสำหรับประเด็นเรื่องของทาเครุ เซกาวะในการกลับมาในศึกใหญ่ศึก ONE ลุมพินีที่ 81 วันที่ 27 กันยายน ที่จะได้เจอดาวรุ่งสุดฮอตจากประเทศไทย นั่นก็คือ Black Panther ครับ ซึ่งก็ถือว่าสำหรับคู่นี้ครับ ประกบคู่ออกมานั้นก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายนะครับ วันนี้ครับอาจจะเป็นงานง่ายของทางด้านทาเครุ เซกาวะซึ่งเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งด้วย และในศึก ONE Championship นั้นทางด้าน Black Panther เพิ่งชกรายการในกติกาคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกด้วยครับ และนี่ครับก็อาจจะทำให้แฟนมวยนั้นมองดูว่ามันห่างกันไปหน่อยครับสำหรับคู่นี้ไม่ควรจะเจอกันอะไรประมาณนี้ครับ แต่ก็ถือว่าหลังจากที่ประกบออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ทางด้านทาเครุ เซกาวะครับก็ได้จัดโต๊ะแถลงข่าว ซึ่งทางด้านเจ้าตัวเองครับก็ออกมาให้บทสัมภาษณ์กับสื่อข่าวครับ และก็มีท่อนท่อนหนึ่งนะครับสำหรับบทสัมภาษณ์ของทาเครุ เซกาวะซึ่งก็มีใจความประมาณเกี่ยวกับว่าทั้ง Black Panther และก็ทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าที่เจ้าตัวนั้นเคยเจอกันมาในศึก ONE 165 ที่ยิ่งใหญ่ณประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก็ถือว่าเป็นบทสัมภาษณ์สั้นๆครับ แต่ใจความดีเหลือเกินครับสำหรับการให้สัมภาษณ์ของทาเครุ เซกาวะเกี่ยวกับประเด็นสำคัญครับ ทางด้านทาเครุ เซกาวะกล่าวว่า ผมประกาศในการแข่งขันที่ผ่านมา ผมพ่ายแพ้ให้กับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าที่ผมต่อสู้ด้วยในการแข่งขันในครั้งล่าสุดที่ผ่านมา ดังนั้นไฟต์นี้มันไม่ใช่การแก้แค้น แต่ผมคิดว่ามันคงจะดี ถ้ามีคู่ต่อสู้ที่มีลักษณะการต่อสู้คล้ายกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าและผมคิดว่า Black Panther เขาค่อนข้างคล้ายกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าที่เขานั้นสามารถต่อยและเตะได้ และมีการเตะต่ำที่แข็งแกร่ง ขอบคุณครับ ซึ่งบทความนี้ครับเป็นบทความที่แอดมินนั้นแปลเองนะครับ จากช่องของทาเครุ เซกาวะเลยนะครับสำหรับบทความนี้ แต่แอดมินครับเลื่อนโซเชียลไปครับ ก็มีอีกหนึ่งบทความครับสำหรับเกี่ยวกับประเด็นนี้เหมือนกันครับ ซึ่งคลับคล้ายคลับคลากัน แต่ซึ่งก็อาจจะเป็นบางช่วงบางตอนอีกตอนหนึ่งหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับสำหรับบทความนี้ครับ ผมแพ้ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้ามาในไฟต์ล่าสุด ไฟต์นี้จึงรู้สึกเหมือนกับเป็นก้าวแรกสู่การรีแมตช์กับเขา ผมอยากเผชิญหน้ากับนักสู้ที่มีลักษณะคล้ายๆกัน ผมอยากโชว์ให้เห็นในไฟต์นี้ว่า ผมสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ที่มีสไตล์คล้ายกับซุปเปอร์เล็กได้สบาย และนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทความครับสำหรับในโซเชียลที่แชร์ผ่านๆกันมาครับ ว่าความประสงค์ของทางด้านทาเครุเซกาวะนั้น อยากจะรีแมตช์กับทางด้านซุปเปอร์เล็ก และก็จะชนะนักชกที่คล้ายๆกับทางด้านซุปเปอร์เล็ก ซึ่งมีลักษณะการชกคล้ายๆกัน นั่นก็คือ Black Panther ซึ่งในไฟต์ก่อนสามารถเตะก้านคอคู่ต่อสู้น็อกเอาท์ได้เลยครับ ซึ่งทาเครุนั้นในบทความนี้ก็บอกว่าจะผ่านให้ดูแบบสบายเลยครับ เอาละครับ อย่างไรก็ดีครับสำหรับทาเครุเซกาวะในการกลับมาครั้งนี้ครับสำหรับเขานั้นก็บอกอย่างชัดเจนนะครับ ว่าเขาพ่ายแพ้ให้กับทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าในไฟต์ล่าสุดของเจ้าตัวครับ และซึ่งในไฟต์นี้นั้นไม่ใช่การแก้แค้นแต่อย่างใดครับ แต่เขารู้สึกดีนะครับ ว่าจะได้ชกกับนักชกที่คล้ายๆ และก็มีสไตล์คล้ายๆกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าซึ่งก็ถือว่าเป็นการกลับมานับหนึ่งใหม่ครับสำหรับการพักยาวระหว่างการรักษาตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นแขนเป็นขาโอ้โหบาดเจ็บไม่น้อยเลยครับสำหรับการขึ้นชิงแชมป์กับทางด้านซุปเปอร์เล็กในไฟต์ที่ผ่านมาในศึก ONE 165 ครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับสำหรับการจับคู่แบบนี้ครับ แฟนมวยเราจะได้หายสงสัยสักทีครับ ว่าในการจับคู่นั้นอาจจะเอาหมูมาให้ทาเครุเชือดหรือเปล่าครับ จริงอยู่ครับในเรื่องของกติกา แต่เรื่องของแข้งเรื่องของการออกอาวุธแล้วนั้น อย่างที่ทาเครุเซกาวะบอกนะครับว่าก็ดีใจรู้สึกเหมือนว่าได้ชกกับซุปเปอร์เล็กอะไรประมาณนี้ ซึ่งทางด้าน Black Panther นั้นก็ถือว่าอาวุธครบเครื่องเหมือนกันนะครับสำหรับ Black Panther คนนี้ครับ ซึ่งก็ถือว่าดูรวมๆครับทาเครุก็น่าจะชอบใจนะครับ ว่าจะได้ชกมวยสไตล์เดียวกันกับซุปเปอร์เล็กเลย จะได้วัดแบบนักมวยเก่งๆ เตะเก่งๆ แบบนี้ไปเลยอะไรประมาณนี้ครับสำหรับทางด้านเจ้าตัวทาเครุอยากจะพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่าเจ้าตัวก็สามารถผ่านได้ถ้าเจอมวยสไตล์มวยไทยแบบนี้ครับ ก็ถือว่าประติดประต่อกันหน่อยครับสำหรับไฟต์นี้หลังจากที่ทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านั้น พาเพชรใหม่ไปชนะและก็คว้าโบนัสมาได้ในศึก ONE ลุมพินี ซึ่งทางด้านเจ้าตัวนั้นก็ได้เปิดใจและก็เปิดทัศนคติของตัวเองครับ เกี่ยวกับคู่มวยคู่นี้ทาเครุเซกาวะปะทะกับแบล็คแพนเทอร์เดี๋ยวเราลองไปฟังทัศนคติของทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าพร้อมๆกันเลยครับ ผมดีใจที่ทาเครุมาชกที่ประเทศไทย วันที่ 27 กันยายน รายการใหญ่ และผมอยากจะดูมากๆครับ และคู่นี้ผมเชื่อว่า ทาเครุไม่ง่ายนะ หลังจากที่ผมดู Black Panther เพราะเขาก็ชกอยู่ในรายการ ONE มานานแล้วด้วย ผมเชื่อว่าไม่ง่าย ต่อให้เป็นกติกาคิกบ็อกซิ่ง เหมือนไฟต์ล่าสุด เขาชกได้ดีมาก หวดก้านคอน็อกด้วย Black Panther เป็นคนที่เก่งคนหนึ่ง เขาเป็นนักมวยที่ฝีมือดีคนหนึ่ง อาวุธดีเลย เขาแก้เกมได้ถูกช่วงด้วย ในไฟต์ที่แล้วผมก็นั่งดูเขาชก ผมก็ยังคิดว่าถ้าการชกในรูปแบบนี้ก้านคอได้ จริงๆ ในรูปแบบนี้ออกหมัด เป็นจังหวะที่เขาเตะก้านคอพอดี ถ้าได้ดูเป็นจังหวะที่คู่ต่อสู้ของเขากำลังจะออกหมัดพอดี เขาแก้เกมได้ดีมากครับ ทาเครุ เซกาวะกับแบล็คแพนเทอร์คู่นี้ผมมองว่าสนุกเลยครับ ในรายการ ONE ไม่มีห่างหรอกครับ 50-50 แทบทุกคู่ครับ และนี่ครับก็คือบทสัมภาษณ์ของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับ ในทัศนคติของเจ้าตัวเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าทางด้านทาเครุ เซกาวะเจอกับทางด้านแบล็คแพนเทอร์เป็นอย่างไรในทัศนคติของแชมป์โลกอย่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับสำหรับทัศนคติของระดับโลกแม้กระทั่งทาเครุ เซกาวะหรือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับ ซึ่งทางด้านทาเครุ เซกาวะครับก็ดีใจนะครับที่จะได้ชกกับทางด้านแบล็คแพนเทอร์ครับ เพราะว่าด้วยฟอร์มแล้วก็ลักษณะการชกต่างๆ นานาครับ ดูรวมๆแล้วมันคือสไตล์ของซุปเปอร์เล็กครับ เขาอยากจะแสดงให้เห็นทั่วโลกว่า เขาสามารถผ่านมวยไทยลักษณะคล้ายๆกับซุปเปอร์เล็กไปได้อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งนี่ก็ถือว่าทางด้านทาเครุนั้นก็พอใจไม่น้อยครับสำหรับคู่ชกของเจ้าตัวครับ ซึ่งในส่วนของทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับ ก็มองคู่นี้สำหรับทาเครุนั้นไม่ง่ายเลยครับ เพราะว่าแบล็คแพนเทอร์นั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งก็ตามครับ แต่เจ้าตัวนั้นฝีมือร้ายกาจและการแก้เกมดีสุดๆครับสำหรับ Black Panther คนนี้ ซึ่งทั้งคู่ครับพูดออกมาแบบนี้ครับ น่าจะมันน่าดูสำหรับคู่นี้ เราจะได้ดูมวยไทยจ๋าๆกับมวยสไตล์ K-1 จ๋าๆปะทะกันอีกแล้วครับสำหรับศึกวันที่ 27 กันยายนที่จะถึง วันนี้เวลาหมด หมดเวลา แอดมินขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวมีประเด็นอะไรพูดกัน เราก็หยิบยื่นมาคุยกันแก้เหงาครับสำหรับรอศึกใหญ่ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ